ผีหวงบ้าน ห้ามเข้า มีบ้านเก่าหลังหนึ่งกลางหมู่บ้าน ปล่อยร้างมานานกว่าสิบปี หลังคาผุพัง ประตูหน้าต่างปิดตาย แต่ทุกคืนยังมีเสียงคนเดิน เสียงลากเก้าอี้ และกลิ่นธูปลอยออกมาจากในบ้าน คนในหมู่บ้านเล่ากันว่า เจ้าของบ้านเก่าเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ทำบุญบ้านหรือสั่งเสียใดๆ ทำให้วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ ไม่ยอมให้ใครเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนี้ มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งลองท้าทาย แอบเข้าไปตอนกลางคืน พวกเขาได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนว่า ออกไป ที่นี่ของข้า ทันใดนั้น ประตูบ้านปิดดัง ปัง พวกเขาต้องวิ่งหนีออกมาแทบไม่ทัน ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าลองอีก ทุกคนเชื่อว่า ผีหวงบ้านยังสิงอยู่ คอยปกป้องบ้านหลังนี้ไม่ให้ใครย่างกรายเข้าไป แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใด ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ